และต่อเนื่องจากคุณเจษฎาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บอกว่ามีพื้นที่สีแดง สี่ จุดสมรภูมิรบดุเดือดในขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างจะฉายภาพผู้ชมเห็นชัดๆเลยนะครับผู้ชมวันนี้ทางศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้แถลงสถานการณ์การสู้รบในขณะนี้นะครับจะให้ผู้ชมเห็นภาพรวมกันก่อนว่าขณะนี้แนวชายแดนไทยกัมพูชาการสู้รบเป็นอย่างไรบ้างไล่มาตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ไปจนถึงพื้นที่ภาคตะวันออกที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดตราดนะครับสี่จุดที่เป็นสมรภูมิรบดุเดือดในขณะนี้มีที่ไหนบ้างจุดแรกครับคือพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานีครับจุดที่สองคือปราสาทตาควายครับจุดนี้ที่เราพูดถึงกันมาโดยตลอดปราสาทตาควายเรายึดได้เบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บริเวณเนินสามห้าศูนย์ซึ่งเป็นจุดสูงข่มกัมพูชายังคงยึดครองอยู่นะครับและถือเป็นจุดชัยภูมิสำคัญที่กัมพูชาได้เปรียบและจุดนี้ก่อนหน้านี้ทหารไทยเราได้พลีชีพไปสองนายที่เนินสามห้าศูนย์บริเวณใกล้ๆกับปราสาทตาควายส่วนจุดที่สามคือที่บ้านคลองแผงครับแล้วก็รวมไปถึงพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วด้วยนี่คือสี่จุดสีแดงเป็นพื้นที่การสู้รบดุเดือดในขณะนี้นะครับนะสำหรับพื้นที่กองทัพแม่ทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาก็จะเห็นว่าตอนนี้หลักๆมีสองจังหวัดคือจังหวัดสระแก้วและจังหวัดตราดนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบและควบคุมกันอยู่นอกเหนือจากพื้นที่สีแดงสี่จุดที่ผมบอกไปและเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่ามีบางจุดนั้นเป็นพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเขียววันนี้ทางรองโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าแม้ว่าเราจะควบคุมพื้นที่ได้แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์จะสงบนะครับแม้เราจะได้เปรียบแต่กัมพูชาก็ยังมีความพยายามที่จะช่วงชิงกลับคืนไปแสดงว่าตอนนี้เองเนี่ยแนวชายแดนไทยกัมพูชาไล่มาตั้งแต่อุบลราชธานีมาจนถึงจังหวัดตราดเนี่ยนะครับก็ยังมีการสู้รบกันอยู่และสถานการณ์ก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจครับ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ